สวัสดีค่ะ มาเจอกันแล้วค่ะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง สามฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคน แล้วก็มาให้ทุกวันค่ะ <laughs> โอ้ย พูดถึงฮานอย รอบที่ผ่านมา พิเศษเข้าฟันสองบนล่างเลยนะคะ แต่วีแต่ปกติตายค่ะพี่น้อง ดูสิ ฟันสี่ใช่ไหมฟันสี่ วี ไอ พี ไปปกติ ฟันปกติมา วี ไอ พี โอ้ย หวยสลับพี่น้อง มา ฮ่า เริ่มต้นใหม่กันทุกคน มารอบใหม่ค่ะทุกคนค่ะ มา วิ่งรูดกันเลยนะทุกคน ปกติ ปกติจะใกล้เคียงกับ วี ไอ พี นะทุกคน ใครชอบก็ตามเด้อ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ <laughs> วี ไอ พี วี ไอ พี เห็นไหม สองสี่กับสองห้าใกล้กันมากเลย พันสองคือกันจ้ะ นะคะ แบบนี้ เด่นของเราก็คือ จะมีตัวเด่นตลอดใช่ไหม <laughs> คืออยากให้ทุกคนได้ตังค์อ่ะ แบบใครจะเล่นตัวเด่นหรือว่าเล่นตัวตามสูตรอะไรประมาณนี้นะคะ
你和命运从来都不会是我的对手。
อ่า ตัวเด่นนะทุกคน ตัวกันตัวเด่นนะคะ เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะทุกคน พิเศษฟันศูนย์นะคะ ปกติ วี ไอ พี วี ไอ พี นี้ต้องมานะทุกคน ประมาณนี้ หาน้อยนะคะ เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะคะ ใครเล่นตัวเด่นนะคะ ถ้าใครชอบก็เจาะเองได้เลยนะ หนึ่งกับเจ็ดนะ ฮานอยนะคะ มันต้อง ฮานอยต้องตัวเด่นเราอะมาตลอด มาแต่แต่จะมารูปแบบไหนแค่นั้นเองนะทุกคนนะ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ